คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงการแข่งขันปั่นจักรยานทางไกลหรือว่าที่เขาปั่นกันตูเดอฟรองก์เนี่ยนะครับปกติวันหนึ่งครับเขาปั่นกันถึง 100-200 กิโลเมตรเลยทีเดียวหรือว่าถ้าเป็นการแข่งขันวิ่งระยะไกลหรือว่าวิ่งมาราธอนครับก็จะวิ่งกันประมาณ 40 กว่ากิโลเมตรครึ่งหนึ่งก็คือฮาฟมาราธอน 20 กิโลเมตรครับส่วนการแข่งขันว่ายน้ำระยะไกลก็จะประมาณ 3-4 กิโลเมตรเลยทีเดียวครับที่ผมพูดถึง 3 กีฬาชนิดนี้เพราะว่ามีการควบรวมทั้ง 3 ชนิดนี้ไว้เป็น 1 กีฬาชนิดครับนั่นก็คือที่เรียกว่าไตรกีฬานั่นเองครับส่วนแขกรับเชิญของสวนสนามในวันนี้นะย้ำนะครับว่าเป็นสุภาพสตรีครับซึ่งเธอคนนี้เป็นนักไตรกีฬาด้วยครับและเราจะไปทำความรู้จักกับเธอกันเลยคุณโบมัญชริน พรรณนราวงศ์ครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณโบนะครับสวัสดีครับคุณโบครับ
สวัสดีค่ะ
แหมแต่งชุดจักรยานมาเลยนะกลัวไม่รู้ใช่ไหมว่าปั่นจักรยานมา
ผมไม่รู้ว่าเป็นนักปั่นจักรยาน
แนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับคุณโบ
ค่ะก็ชื่อเล่นชื่อโบนะคะมัญชริน พรรณนราวงศ์ค่ะ
ครับแล้วก็ปั่นจักรยานมานานหรือยังฮะ
ก็5 ปี
แล้วเล่นไตรกีฬาครับ
แต่กีฬาก็จริงๆเริ่มตั้งแต่ปี 2009
2009 อ๋อก็ประมาณ4ปี 5ปีใช่ไหมฮะ
ค่ะ 4 ปีค่ะค่ะ
แล้วคือไตรกีฬามี3อย่าง
ค่ะ
ปั่นจักรยานวิ่งว่ายน้ำ
ค่ะ
เริ่มมาไหนก่อนครับ
เราจะเริ่มจากการว่ายน้ำก่อนเพราะว่าถ้าเกิดเราวิ่งหรือว่าปั่นจักรยานมาก่อนเนี่ยตะคริวกินฉะนั้นเราก็เลยเลือกที่จะเริ่มจากการว่ายน้ำ
อืม อืม ว่ายน้ำก่อน
ว่ายน้ำเสร็จปุ๊บก็ขึ้นมาเข้าสู่การปั่นจักรยาน แล้วก็วิ่งจบท้ายเข้าเส้นชัย
แล้ว ถ้าตัวคุณโบเองครับ เริ่มเล่นกีฬาอะไรก่อนครับ
จริงๆจะเริ่มจากการวิ่ง
วิ่งนะฮะ
ค่ะคือจริงๆตั้งแต่เด็กเลยแบบเรียนโรงเรียนสมัยเด็กจะเข้าแข่ง4 คูณ 100 100 เมตรอะไรอย่างเงี้ยเป็นนักวิ่งระยะสั้นแต่พอจบจากการเรียนมาปุ๊บเรามาทำงานเงี้ยเราจะไม่ได้แบบว่ามีเวลาแบบเล่นกีฬากับเพื่อนๆแล้วเผอิญที่ทำงานเราก็มีการแข่งขันวิ่งมินิมาราธอน10 กิโลอะไรเงี้ยพอเราเริ่มเข้าสู่การวิ่งตรงเนี้ยเราก็เริ่มติดใจ
อ๋อก็เป็นนักวิ่งอยู่แล้ว อืม อืม ครับ อืม
ก็เลยเริ่มวิ่งมาเรื่อยๆอะค่ะวิ่งแล้วก็เข้าสู่ฮาล์ฟมาราธอน21
อ๋อ ฮะ
โลหรือว่ามาราธอนก็ผ่านมาแล้ว
อืม แล้วส่วนการปั่นจักรยานนะฮะเริ่มมา
ปั่นจักรยานจริงๆจริงๆก็มีความฝันว่าเอออยากได้จักรยานสักคันพอเราเริ่มมาทำงานแล้วก็เริ่มเก็บตังค์สะสมแล้วก็เริ่มซื้อจักรยานสักคันแต่ตอนนั้นยังไม่ได้คิดว่าจะเริ่มเล่นไตรกีฬาแล้วก็แค่แบบเอาจักรยานไปขี่ท่องเที่ยวกับเพื่อนในกลุ่มอะไรอย่างนี้มากกว่า
ครับ อืม อ่า ครับ อืมอันนี้มีกลุ่มอยู่ด้วยใช่ไหมครับที่คุณโบอยู่อันนี้กลุ่มชื่ออะไรนะ
ค่ะ มีกลุ่มค่ะ ชื่อชมรม Coffee Bike
Coffee Bike นะฮะก็คือปั่นจักรยานอย่างเดียวเลย
ปั่นจักรยานไปกินกาแฟไปแล้วเล่น
<laughs>
<laughs> ก็คือท่านประธานชมรมเขาชอบทานกาแฟเขาเลยตั้งชื่อกลุ่มว่า
ฮะ อ๋อ
Coffee Bike ค่ะ
อืมแล้วส่วนของไตรกีฬามีชมรมหรือมีกลุ่มของเราเองไหม
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ O2 Max ไตรกีฬา
O2 Max นะฮะ
หรือว่าเรียก O2 Max Triathlon
มีผู้หญิงเยอะไหมครับสงสัยมากคือ
ตามชื่อ มีผู้หญิงตอนนี้เหรอ
ไตรกีฬามันค่อนข้างจะโหดนะคุณโบ
ค่ะ ประมาณ4-5 คน
4 ถึง 5 คน
ค่ะใช่ค่ะ
ก็แข่งขันกันจริงจังเลยใช่ไหมฮะ
จริงจังก็จริงจังแล้วก็เล่นเต็มที่อยู่แล้ว
อืมคือมันจะเป็นสังคมที่ค่อนข้างแคบนิดนึงหรือเปล่าเพราะว่าเป็นผู้หญิงด้วยแล้วมาเล่นไตรกีฬาด้วย
ค่ะ คือเมื่อก่อนยอมรับว่ายังไม่มีคนที่รู้จักไตรกีฬาว่าคืออะไร แต่ว่าปัจจุบันกระแสการเล่นกีฬารู้สึกมีมากขึ้น
อืม
ทำให้คนที่แบบพอเริ่มที่วิ่งได้หรือว่าเริ่มปั่นจักรยานได้ก็จะเริ่มอ่ะฝึกอีกสักอย่างคือว่ายน้ำพอเราเริ่มเล่นได้ทั้งสามอย่างก็จะมาลงเล่นไตรกีฬาตอนนี้กระแสไตรกีฬาเริ่มรู้จักกัน
อืม อ่า อืม อืม
ค่อยๆค่อยๆหันมาเล่นละ
แล้วคือในสามชนิดนี้ปั่นจักรยานวิ่งว่ายน้ำ อันไหนที่คุณโบคิดว่าถนัดที่สุด
ถนัดวิ่ง
ถนัดวิ่งเลยใช่ไหม
เราเริ่มวิ่งมาก่อน
แล้วที่ถนัดน้อยที่สุดอะ
เป็นการว่ายน้ำ
ว่ายน้ำอะ
ค่ะคือไตรกีฬาถ้าเกิดว่ายน้ำมาเป็นกีฬาที่เสี่ยงเสี่ยงที่สุดฉะนั้นเราต้องทำยังไงก็ได้ให้ถึงฝั่ง
ครับ อืม
ใช่ไหมถ้าเกิดเราไปตรงกลางทะเลเงี้ยไม่ไหวแต่จริงๆก็จะมี
อืม ครับ
staff มีเรือคายักคอยประกบเรา
อ๋อเป็น lifeguard อะไรมีใช่ไหมฮะ
มีค่ะทุกการแข่งขันต้องมีความปลอดภัยตรงนี้
แล้วตอนนี้คือในประเทศไทยเนี่ยถือว่าการจัดการแข่งขันค่อนข้างมีมาตรฐานหรือยังฮะ
มีมาตรฐานก็จะมีรายการหนึ่งอยู่ที่ภูเก็ต
มีมาตรฐานแล้วคือ อืม
ก็จะorganizer ก็จะเป็นคนต่างชาติอย่างเงี้ยเข้ามาดูการแข่งขันเพราะตรงนี้ก็จะเป็นซื้อลิขสิทธิ์ใช่
ซึ่งก็มีชาวต่างชาติมาเล่น อ๋อ
ซื้อลิขสิทธิ์เข้ามาจัดที่ประเทศไทยเลย
แล้วส่วนของการเวลามีการแข่งขันในต่างประเทศอย่างเงี้ยครับเราดูอยู่แล้วไหม
ดู
เราดูใช่ไหมฮะเราติดตาม
มีติดตามบ้าง
แล้วมีนักกีฬาที่ชื่นชอบเป็นพิเศษไหมฮะ
มีค่ะก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันก็ชื่อบริดาเกรนเจอร์ประเทศ ออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
อายุก็รู้สึกจะ40กว่าแต่ยังแข็งแรง
ก็คือ
ก็ยังเป็นแชมป์ ไอรอนแมนอะไรเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเออเราก็ชอบว่าเอ้ยทำไมเขาอายุเยอะแต่ยังแข็งแกร่งยังเล่นพวกนี้ได้
อืม นะฮะ การแข่งขันไอรอนแมนนี่คือแข่งแบบ full เลยใช่ไหมอย่างมาราธอนก็42 กิโลเมตร
12 กิโลใช่ค่ะ
ว่ายน้ำเท่าไหร่3 ถึง 4กิโลเมตรหรือเปล่า
ถ้าไอรอนแมนแล้วก็จะว่ายน้ำที่3,800เมตรหรือ 3.8กิโล
3,800
แล้วก็มาต่อที่จักรยาน180กิโล
อืม 180 กิโลโอ้เท่ากับพวกปั่นจักรยานทางไกลทัวร์เดอฟรองซ์เลยนะฮะ
ค่ะจบด้วยวิ่ง ถูกต้องเสร็จแล้วก็ต้องลงมาวิ่งอีก42กิโลมาราธอน
โอ้โห
แล้วก็เลยตั้งชื่อว่า Iron Man หรือว่าคนเหล็ก
อ่า
อันนี้ก็เป็นความฝันอย่างหนึ่งของโบว่าสักวันจะต้อง จบรายการไอ้นี้ให้ได้เหมือนกัน
แล้วในประเทศไทยคือยังไม่ถึงกับไอรอนแมนใช่ไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่มีมาจัดที่ประเทศไทย
อืม
มีที่ใกล้สุดตอนนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นเดือนกันยาเขาจะไปแข่งกันที่ลังกาวี
อันนี้คือเป็นแค่ครึ่งเดียวเป็น
เป็นระยะเต็มเหมือนกัน
ระยะเต็มเหมือนกันโอ้โห
ค่ะก็กลุ่ม O2 Max โบเองก็ไปกันหลายสิบกว่าคนเขาก็ชวนว่าจะไปไหมอะไรเงี้ยเราก็
อ่า
เหมือนเราก็ขอฝึกอีกหน่อยดีกว่าเพราะเราอยากจบแบบจบให้สวยอ่ะพูดง่ายๆจบแบบ
อ่า <laughs>
เข้ามายิ้มแย้มแจ่มใสแต่ไม่อยากจบแบบเจ็บอย่างเงี้ยบางคนแบบคลานเข้ามาก็มีนะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็อยากพร้อมมากกว่านี้อยากไปแข่ง
อ๋อ นี่ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะมาพูดคุยถึงการแข่งขันที่ผ่านมาที่คุณโบเคยเข้าร่วมการแข่งขันกันครับเดี๋ยวติดตามช่วงหน้าครับ ไตรกีฬาบ้างเริ่มครั้งแรกรายการแรกเลยจำได้ไหม
ต้องวิ่งอีก21กิโลแล้วแบบตอนนั้นเหนื่อยเป็นตะคริวก็เป็นรองเท้าก็กัด
โอ้โห
แต่ยังไงเราก็ต้องจบอันนั้นก็เป็นรายการที่เราประทับใจเหมือนกันรู้สึกว่าตอนที่เข้ามาเส้นชัยนี้น้ำตาไหล
โดราเอมอนตะลุยจ่ายบิลด่วนแลกของวิเศษ เริ่มโอ้ย
แลกเลย
เดี๋ยว แลกไงอ่ะ
นั่นดี
ง่ายๆค่ะ แค่จ่ายบิลกับกสิกรไทยผ่าน 4 ช่องทางนี้ รับสติกเกอร์แลกของวิเศษ จ่าย 1 บิล รับสติกเกอร์ 1 ดวง
ยิ่งจ่ายผ่านมือถือ รับสติกเกอร์2เท่าครบปุ๊บแลกปั๊บ
เดี๋ยวค่ะ ยังมีที่นอนโดราเอมอนด้วย
วิเศษไปเลยถึง 31 ธันวาคมนี้
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ
บอยเลือกอย่างฉลาด เครื่องสำอางต้องมีเลขที่ใบรับแจ้ง 10 หลัก ผลิตภัณฑ์วัตถุอันตรายที่ใช้ในบ้านเรือน ต้องแสดงเครื่องหมายอย.ยาก็ต้องมีเลขทะเบียนตำรับยา อาหารต้องมีเลขสารระบบอาหารในกรอบเครื่องหมายอย.
อ๋อ องค์การอาหารและยา
ไม่ใช่ครับ ที่ถูกคือสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา เพราะอย.เขาดูแลให้ผู้บริโภคเลือกใช้ผลิตภัณฑ์สุขภาพอย่างปลอดภัย
เชื่อมาผมมีปุ่ม refresh เป็นของตัวเอง แค่คุณเชื่อว่ามี
Refresh.
สดชื่นขั้นเทพ เครื่องดื่ม M Storm
Don't get mad if I'm laughing. Blame Caffeine for all the 5 a.m. phone calls. I haven't slept.
อ่ะคุณโบครับจะมาพูดถึงการแข่งขันที่ผ่านมาว่าลงการแข่งขันอะไรบ้างอ่ะอย่างเช่นวิ่งก่อนเคยลงการแข่งขันวิ่งไหม
ค่ะ ก็เมื่อก่อนลงทุกอาทิตย์เลยค่ะ
อือหือ
ถ้ารายการใหญ่ๆอย่างมาราธอนก็จะมีพวกขอนแก่นพัทยาจอมบึงอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ พวกนี้เขาวิ่งกันกี่กิโลฮะ
ถ้าเป็นมาราธอนก็คือ2.195นี่เป็นระยะสากลใช่ค่ะ
โอ้วิ่งเต็มเต็มเลยอะ แล้ว
ถ้าทุกวันนี้มากสุดตอนนี้เคยลง68กิโลวันนั้นมีวิ่ง 10 ชั่วโมงแล้วเขาให้ทำระยะถ้าเกิดใครที่สามารถวิ่งได้30รอบ
ฮะ วิ่ง68เลยเหรอ ฮะ
มันประมาณ63กิโลก็จะได้ถ้วยพิชิต
อ๋อ
ตอนนั้นเราก็เลยวิ่งเผื่อไปเลย65
โอ้โห
หรือ68ไม่แน่ใจละประมาณ65กิโลอะค่ะ
แล้วมีผู้หญิงลงแข่งขันเยอะไหมฮะ
มีค่ะมีแข่งแล้วก็เยอะเยอะกว่าเราก็มีมาคน70-80โล
อือหือ
ค่ะ
อย่างนี้ซ้อมนานไหมฮะวิ่ง
ก็เราซ้อมล่วงหน้า2 เดือน แล้วก็เฉลี่ยวันหนึ่งเราต้องวิ่งให้ได้20โลอะไรเงี้ยค่ะรวมๆกัน
แล้วถ้าแข่งขันปั่นจักรยานมีไหมระยะไกล
ถ้าแข่งขันปั่นจักรยานก็จะมีล่าสุด300กิโล
300
300กิโลเป็นงาน Audax คือเอาเหรียญเอาประกาศนียบัตรอะไรเงี้ย
อันนี้คือ อืม
เขาให้ระยะเวลา20ชั่วโมง
อืม
Me up and then they spit me out. And I'm
แล้วถ้าพูดถึงไตรกีฬาบ้างเริ่มครั้งแรกรายการแรกเลยจำได้ไหมครับรายการนั้น
อ่า กรุงเทพไตรกีฬาเลยว่ายที่แม่น้ำเจ้าพระยา
นานนานมาแล้ว
ก็2009อันนั้นเป็นรายการแรกแล้วคุณพ่อไปติดตามด้วยคุณพ่อเครียดใหญ่เลย
2009โอ้ เครียดนี่คือกลัวจะ
<laughs> ว่ายใน คือว่ายในแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างที่ทราบกันก็คุณภาพน้ำเป็นยังไง
อ่า โอ้สะอาดใช่ละ
อะไรอย่างเงี้ยคือแต่ก็เป็นสนามที่เราว่ายได้เร็วที่สุดเพราะเราต้องรีบขึ้นจากน้ำให้เร็วที่สุดแล้วก็ว่ายตามน้ำด้วย
อืม อืม
แล้วก็ปั่นตอนนั้นเป็นครั้งแรกที่ปั่นขึ้นวงแหวนอุตสาหกรรม
อืม
แล้วก็ลงมาวิ่งใต้สะพานพระรามแปด อันนี้เป็นรายการแรกเลย ตอนนั้นจะไม่ได้หรอกว่าทำระยะเวลาไปกี่ชั่วโมงแต่ว่ารู้สึกว่าตอนที่เข้ามาเส้นชัยนี่น้ำตาไหล
คือเหนื่อยมากเลยใช่ไหม
ไม่ได้เหนื่อยมากแต่ว่าปลื้มว่าเฮ้ยเราทำได้แล้วถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยร้อนแต่ว่าตอนนั้นได้ยินเสียงพิธีกรได้เสียงประกาศอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเส้นชัยอยู่ข้างหน้าตอนนั้นก็เจ็บถึงจะเจ็บยังไงเราก็ต้องไปให้ถึง
อ๋อ ฮะ อืม ซึ่งแต่ละรายการอันไหนที่เคยแข่งมาแล้วประทับใจมากที่สุด
ประทับใจที่สุดก็จะเป็นไอรอนแมน70.3
อันนี้จัดที่ไหนฮะ
ที่ลากูน่าภูเก็ต
อืม
เพราะว่ามันเป็นระยะ half Ironman เราจะว่ายที่ว่ายน้ำประมาณ 1,900 กิโล แล้วก็ปั่นจักรยาน 90
อืม อ่ะเดี๋ยวกันนะว่ายน้ำหนึ่งวัน อ๋อ
1,900 1.9 กิโล แล้วก็ปั่นจักรยาน
อ๋อ 1.9 กิโล
90 กิโล แล้วก็ต่อด้วยวิ่ง half มาราธอน 21 กิโล
อื
อันนี้ยังไม่ได้ full จะเป็น Ironman 70.3 จะเป็นชื่อหลักสากลชื่อของเขา
อืมอันนี้ยังไม่เหนื่อยมากใช่ไหม
ก็ อันเหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยเหมือนกันนะ
<laughs> ใช่คือตอนนั้นลงมาวิ่งฮาล์ฟมาราธอนตอน 11 โมงถ้าคนที่ทราบคืออากาศเมืองไทยร้อนขนาดไหนแต่ว่าเราต้องวิ่งอีก
อ่าฮะ
21 กิโลแล้วแบบตอนนั้นเหนื่อยเป็นตะคริวก็เป็นรองเท้าก็กัด แต่ยังไงเราก็ต้องจบอันนั้นก็เป็นรายการที่เราประทับใจเหมือนกัน
แล้วแข่งมามีได้รับบาดเจ็บอะไรบ้างไหม
ยังไม่มี
อุบัติเหตุยังไม่มีเลยฮะ
ใช่เพราะเราถือว่าการแข่งขันรายการหนึ่งเราจะต้องจบแบบปลอดภัย
อืม
ถึงแม้จะแบบอันตรายแค่ไหนแต่เราต้องปลอดภัย มาอันดับหนึ่ง
Don't get mad if I'm laughing. Blame the caffeine for
เท่าที่แข่งมา ความสำเร็จสูงสุดเลยของคุณโบนี่คือ อะไรครับ
ภูเก็ต
อืม
เพราะว่าอันนั้นก็เป็นรายการสูงสุดของเรา
ในประเทศไทย
แล้วก็ที่ในประเทศไทยที่จัด
อ๋อ
ใช่ค่ะแต่ว่าความฝันต่อไปก็เป็นไอรอนแมน
ไอรอนแมนคือจัดที่
ต่างประเทศยังไม่มีรายการที่มาจัดในประเทศไทยแต่ถ้ามีเงี้ยเราก็จะได้ไม่ต้องบินไปเมืองนอกเงี้ยก็อยากแข่งที่นี่เหมือนกัน
สมมุติถ้า มีการแข่งขันไอรอนแมน ในปีนี้
ค่ะ
คุณโบพร้อมหรือยังครับ
พร้อมไหมพร้อมนะแต่ยังขาดงบประมาณ
คือไปแข่งได้เลย อ๋อ
<laughs> เพราะว่าใช้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงอะค่ะ
เออพูดถึงเรื่อง เออค่าใช้จ่ายนี่สูงนะครับแข่งขันไตรกีฬานี่
ค่ะ สูง ถ้าเกิดในเมืองไทยอย่างภูเก็ตเนี่ยถ้าเกิดเขาคิดแค่ราคาไทยก็อยู่ที่3,000
อืม
บาท
อืม
เฉพาะค่าสมัครแต่ถ้าเป็นคนต่างชาติมาสมัครก็ค่อนข้างหลายหมื่นแต่ถ้าเราไปแข่งเมืองนอกเนี่ยเราก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายตรงนี้ค่อนข้างเยอะ
รายการที่ใกล้ที่สุดตอนนี้คือ
ตอนนี้มีวันที่30พฤศจิกายนก็คือ Challenge ลากูน่าภูเก็ต
อืมอันนี้เป็น
อือฮึ
full แล้วป่ะครับ
เป็นระยะ half
อืม
full ยังไม่มีถ้ามี full ก็จะลงเหมือนกันก็เป็นระยะ half
ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในขั้นเตรียมร่างกายอยู่
ก็ ค่ะ ตอนนี้เตรียมละก็เข้าสู่กันยาก็จะเริ่มมาว่ายน้ำละก็มีเวลาเตรียมอีก3 เดือน แล้วก็จะฝึก3กีฬา3อย่าง
อืม
อาทิตย์หนึ่งต้องซ้อมให้ได้
อืมโหดมาก
<laughs> ค่ะ
แต่สู้ไหวใช่ไหมฮะ
สู้ค่ะสู้
คือช่วงนี้เราคุยกันเรื่องของการแข่งขันล้วนๆช่วงหน้าจะมาติดตามไลฟ์สไตล์ของคุณโบกันครับ มีกิจกรรมอะไรที่เป็นแบบผู้หญิงผู้หญิงไหม ถ้าไม่มีไตรกีฬาในชีวิตนี้ คุณโบจะทำอะไรครับ
คือเราเหมือนเรามีเป้าหมายมันเหมือนทำให้เราชีวิตเรามีเป้าหมายว่าเฮ้ยเราต้องทำอะไร
ถ้าล้างห้องน้ำแล้วต้องทนขนาดนี้ พบวิกซอออกซีที่มีพลังออกซิเจน ช่วยให้คราบออกง่าย ไม่ทำลายพื้นผิว แม่บ้านก็ fresh วิกซอออกซี
ความช่างสงสัยทำให้รู้ว่าชีวิตซ่อนบางอย่างไว้ให้เราค้นหา และสิ่งที่เจอคือความสวยงามที่ซ่อนอยู่ แชร์ความสวยงามให้กับคนที่อยู่รอบตัวเรา เพราะไม่ว่าเราจะไกลแค่ไหนก็ใกล้กันได้ด้วยรอยยิ้ม แค่สิ่งเล็กๆน้อยๆแต่กลับสร้างความสุขที่ยิ่งใหญ่ กับความผูกพันที่ใครๆก็แชร์กันได้ คอยจุดประกายความรู้สึกดีๆให้กับคนที่เรารัก แชร์เวลาแห่งความสุขที่น่าอัศจรรย์ เพราะแค่สัมผัสโลกก็รู้สึกได้ถึงช่วงเวลาดีๆ เพราะชีวิตที่เต็มไปด้วยความรักและความสุข คือชีวิตที่ดีที่สุด
Canon, delighting you always.
แม่วัดร่องขุ่นผมยังซ่อมได้เลย ประเทศชาติของเราวุ่นวายมากมาย โอ้โห เรื่องใหญ่เลย ซ่อมได้ไหม ซ่อมได้หรือเปล่า นี่สิครับพี่น้อง ผมคิดว่าพี่น้องคนไทยเราซ่อมได้ ไม่มีปัญหา ความสามัคคีความรักในชาติ การทุ่มเทในความเป็นส่วนรวมของชาติ เป็นที่ตั้งเราจะซ่อมสังคมไทยได้ เราซ่อมสังคมไทยเราได้ ให้กลับมารักกันเหมือนเดิม ซ่อมได้ครับ
อ่ะมาเรื่องนอกจากกีฬาบ้าง
ค่ะ
มีงานอดิเรกอะไรอย่างอื่น
ก็ไปช้อปปิ้งดูหนัง
อ๋อ
ชอบดูหนังบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ฮะ มีกิจกรรมอะไรที่เป็นแบบผู้หญิงผู้หญิงไหม
ดูหนังผู้หญิงไหมอะ <laughs> ถ้าเย็บปักถักร้อยไม่มีแน่นอน
อืม
ค่ะ บางทีแล้วเหนื่อยๆเงี้ยแล้วก็นอนหลับพักผ่อนดูหนังอยู่ที่บ้านเนี่ยก็พอละวันหนึ่ง
อ๋อ รักสวยรักงามอะไรอย่างเงี้ยไหม
มีบ้างอะไรอย่างงี้แหม
มีไหมใช่ไหมฮะ
บางคนก็ไม่เชื่อนะว่าเป็นผู้หญิง
<laughs>
<laughs> อ่าฮะ
คือลงแข่งแต่ละทีก็ต้องสวยหน่อยใช่ไหม
ต้องสวยหน่อย
แล้วในครอบครัวอยากจะชวนใครมาเล่นไตรกีฬากับเรา
จริงๆ พี่ชายเพื่อนก็มีค่ะในกลุ่มบางทีเพื่อนจะชวนเพื่อนมาวิ่งก่อน
หรือเพื่อนก็ได้ครับ อืม
แต่คนที่ชอบก็คือชอบแต่บางคนที่ไม่ชอบวิ่งก็มีนะวิ่งได้อาทิตย์สองอาทิตย์เบื่อละเหนื่อยอะไรเงี้ย
อืม
คือบอกว่ากีฬาพวกนี้มันต้องอยู่ที่ความชอบด้วย
อืม
แล้วก็อันดับแรกก็คือวินัยในการซ้อมอันนี้คือต้องซ้อมอยู่เรื่อยๆอย่างที่บอกเราเล่นกีฬา3อย่างอะถ้าไม่ซ้อมเลยแล้วมันไม่มีทางเป็นไปได้ที่จะไปลงแข่งขันได้
ฮะ อืม
เพราะพวกนี้มันต้องใช้ความอึด
อืม
แล้วก็กล้ามเนื้อ
ครับ
ร่างกายมันต้องแข็งแรงพอสมควรอยู่ดีให้ไปว่ายน้ำปั่นวิ่งภายใน 3-4 ชั่วโมงอ่ะ
<laughs>
มันก็ยากกับคนที่ไม่เคยออกกำลังกายอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วอาหารการกินนี่เราต้องปรับไหมครับตั้งแต่มาแข่ง
มีค่ะปกติถ้าเคยเรียนสมัยเด็กๆเนี่ยอย่างโปรตีนซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเนี่ยพอเราหลังออกกำลังกายเราก็จะโอเคเลือกกินโปรตีนมากขึ้น
อ่า อืม
ฮะแต่ก่อนแข่ง3-4 วันเราจะกินคาร์โบไฮเดรต
ครับ
ถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์การกีฬา คือคาร์โบไฮเดรตมันจะไปเพิ่มไกลโคเจนให้กับกล้ามเนื้อเราก็จะได้มีแรงแข่งขันให้จบอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ตรงนี้เราก็จะเริ่มศึกษาเหมือนกันเพราะว่าอย่างอาทิตย์หนึ่งอ่ะมันจะมีวันหนึ่งอ่ะที่เราอยากกินอะไรทานอะไรเราก็ทานได้เลย
ครับ
ค่ะ
แล้วแบ่งเวลาการทำงานกับการมาเล่นไตรกีฬายังไงครับ
โอ้ก็ปกติเราทำงาน 8:30 ถึง 6 โมงเย็นแล้วก็ว่ายน้ำสัก
อืม
7 โมงถึง 8 โมงแล้วก็วิ่ง 6 โมงถึง 2 ทุ่ม แล้วก็ใช้เวลา1วันไปเต็มๆละอย่างนี้
อืม โอ้โหแล้วเวลามาทำงานงี้ง่วงไหมฮะ
มีไหมมีบ้างแล้วก็กินกาแฟดื่มกาแฟไป
อ๋อ
ค่ะ
แล้วดูกีฬาอะไรบ้างไหมครับ
ดูกีฬาอะไรบ้างถ้าฟุตบอลโลกก็ชอบดูฟุตบอล
อ๋อดูฟุตบอลด้วยเหรอฮะ
มีตูเดอฟองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่บางทีเราซ้อมดึกๆเนี้ยกลับไปง่วงละ
อ๋อ ครับ
จะไม่ค่อยเปิดทีวีสักเท่าไหร่เงี้ยค่ะก็กลับบ้านนอนพักผ่อน
อืม สัปดาห์หนึ่งฝึกกี่วันครับซ้อมกี่วัน
ก็5-6 วันนะคะปกติวันจันทร์เราเป็นวันพักของเราแล้วก็วันอังคารปุ๊บเราก็จะตื่นเช้าหน่อยมาซ้อมว่ายน้ำสัก1
อืม อืม
ชั่วโมงแล้วก็อาบน้ำไปทำงานต่อตอนเย็นก็ออกไปซ้อมวิ่ง
อ่า เป็นอย่างนี้ทุกวันเลย
เป็นทุกวันวันพุธเราก็มีกิจกรรมปั่นกับชมรมอยู่แล้วพุธกับศุกร์
อืม อ่า
ค่ะ
แล้วซ้อมเมนูนี้มานานแค่ไหนแล้ว
ก็ตลอดเลยพอรู้ว่าจะมีการแข่งขันแล้วก็จะซ้อมอย่างเงี้ยตลอดก็แล้วแต่บางทีก็ต้องเพิ่มระยะ
อืม
ว่าเราจะแข่งสมมุติจะแข่งมาราธอนเงี้ยเราก็ต้องเพิ่มซ้อมที21 โลอะไรเงี้ยค่ะ
อืมแล้วรู้สึกว่าการซ้อมแบบนี้มันเหนื่อยไหมทรมานไหม
เหนื่อยไหมเหนื่อยแต่เราก็ต้องซ้อมเพราะว่าเราจะได้ให้การแข่งขันออกมารายการหนึ่งจบแบบสถิติที่ดีที่สุดให้กับเราอะไรเงี้ยค่ะ
อืม เนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปหาที่นั่งคุยกับคุณโบถึงเรื่องการแข่งขันที่ผ่านๆมาครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็เขาประทับใจอะไรบ้างครับ โบครับแล้วตั้งแต่เล่นไตรกีฬามารู้สึกว่าตัวเราได้อะไรบ้าง จากการเล่นนี้ครับ
ก็แน่นอนสุขภาพแข็งแรง
อ่า
แล้วก็ได้ท้าทายตัวเอง
เขาเรียกว่าอะไรก้าวข้าม limit ตัวเองเลย
ใช่คือเราเหมือนเรามีเป้าหมายมันเหมือนทำให้เราชีวิตเรามีเป้าหมายว่าเฮ้ยเราต้องทำอะไร
อืม อืม
ในวันวันหนึ่งไม่ใช่แค่ทำงานกลับบ้านนอน <laughs> รู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เราต้องซ้อม
โอ้ เจ็บเลย
<laughs> เจ็บคือปฏิทินโบจะมีตารางของโบในการฝึกอยู่แล้วมันก็ทำให้รู้สึกว่าวันหนึ่งเรามันมีอะไรให้เราทำเนาะได้เรา
อืม อืม
ได้เล่นกิจกรรมได้เล่นกีฬาได้ทำในสิ่งที่เราตั้งใจ
อ่าฮะ
อ่าฮะ
แล้วสมมุติถ้าเกิดเวลาทั้งหมดที่เรานำไปใช้ฝึกซ้อมใช้แข่งขันไตรกีฬาเนี่ย
ค่ะ
ถ้าไม่มีไตรกีฬาในชีวิตนี้ คุณโบจะทำอะไรครับ
เคยคิดจะปีนหน้าผา
ปีนหน้าผา
ใช่
โอ้โห
อยากไปเข้ากลุ่ม climbing อะไรเงี้ย
อืมอันนี้เคยหรือยังครับ
อยากไปภูเก็ตยังไม่เคยอยากลองเหมือนกันแต่ไม่มีเวลาละทุกวันนี้ แต่เคยคิดอยากจะไปลองฝึก
กะจะเล่นไตรกีฬาไปนานนะ
ก็ คิดว่าไปถึงสัก60-70
60 70
ใช่ เพราะว่ายังมี60-70คือผู้หญิงผู้ชายก็ยังเล่นได้อยู่เท่าที่ดูรายการที่เขาแข่งเขาก็ยังเล่นได้
อืมฮะ มากสุดเท่าไหร่ครับที่อายุที่เขาแข่ง
70นะคะ
70เลยเหรอโอ้โห
ใช่อย่างวิ่งมาราธอนเขาก็มีนะมีเยอะก็คิดว่าเขาทำได้เราคงคิดว่าเราน่าจะทำได้เหมือนกันคือเล่นไปจนถึงว่าเราหมดแรงหรือว่าแบบไม่ไหวจริงๆค่อยเลิกอะไรเงี้ยค่ะ
อืม แล้วถ้าเกิดไปเจอใครที่ พูดถึงไตรกีฬาแล้วกำลังตัดสินใจอยู่ว่าอยากจะลองเข้ามาในวงการนี้คุณโบอยากจะฝากอะไรถึงเขาครับ
ก็อยากให้ลองประเมินตัวเองก่อนว่าสามารถเล่นได้ไหมเพราะว่าสามกีฬานี้ก็ไม่ใช่ว่าง่ายเหมือนกันคือแบบว่าบางคนเจ็บ
อืม
คือเล่นครั้งแรกเจ็บก็คือเจ็บยาวก็จะเข็ดก็มีคืออยากให้รู้ว่าตัวเองไหวไหม
อืม ฮะ
แล้วก็ค่อยฝึกซ้อมยังไม่อยากให้รีบลง
อืม
ค่อยๆลองดูก่อนเพราะทุกวันนี้เราก็จะมีสนามที่อยากให้แบบสลับมือใหม่ลองเล่นที่บางปู
อืม
ก็อยากให้ไปลองสนามนี้ดูก่อนแล้วคิดว่าถ้าไหวอันนี้ก็ค่อยๆฝึกตัวเองมากขึ้น
อืม
แล้วคิดว่าถ้าพร้อมก็ค่อยเลือกรายการลง
อืม อืม
อ่าฮะอยากให้เล่นแบบสนุกมากกว่า
อืมคืออย่างทุกวันนี้ที่คุณโบเล่นคือเน้นสนุกใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ เน้นสนุกแล้วก็แข่งกับตัวเอง
อืม
คือเรากีฬาพวกเนี้ยเราไม่ได้ไปแข่งกับคนอื่นคือมันก็เหมือนวัดใจตัวเองแข่งกับตัวเองว่าเราจะผ่านมันได้ไหมทั้งสามกีฬา คือมันก็เหมือนอยากวัดใจตัวเองมากกว่าไงเนี่ยจะสู้กล้ามเนื้อบางคนล้าตะคริวกินเนี่ยแต่ถ้าใจเราไหวเราสู้อย่างเงี้ยคิดว่าก็จบได้ทุกคน ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณโบจริงๆนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็ความรู้ดีๆเกี่ยวกับไตรกีฬาครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมก็คือเรื่องราวดีๆที่คุณโบมัญชริน พรรณนราวงศ์มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับไตรกีฬาที่เธอรักให้เราได้ชมกันครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณสถานที่ศูนย์กีฬาทางน้ำบึงหนองบอนครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่สวยๆแบบนี้ให้เรากันครับแล้วก็ผมและรายการสวนสนามต้องลาไปก่อนเจอกันครั้งหน้าวันอาทิตย์เวลา 1 ทุ่มสำหรับวันนี้สวัสดีครับ